โห หวานหอมจ้ะ สวัสดีจ้ามาเด็ดสตรอเบอรี่ไปฝากแม่ย่ากันจ้าพี่น้อง วิธีเด็ดต้องมีเทคนิคนะคะถ้าไม่ใช้กรรไกรค่ะ เราใช้มือกดลงไปที่ควันของเขานะคะ จ้ะลูกนี้ขอนะคะ เผื่อคนเมารถจะได้ทานจ้ะ จะอมอมเปรี้ยวนิดๆอมหวานนะอร่อยจ้ะแบบนี้จ้ะ เก็บเงียบๆแบบให้พี่น้องมีสมาธิเลยนะคะวันนี้ ผลไม้มันเพิ่งสุกจ้ะแล้วก็เก็บห่ามๆบ้างเพราะว่าจะได้ไม่ไปแย่งลูกสุกแม่ย่าจ้ะ เพราะว่าเราอยู่ในสวนเนาะเราจะทานเมื่อไหร่เราก็เข้าสวนจ้ะ แต่ก็อาทิตย์หนึ่งนานๆก็จะได้ไปหาแม่ย่าทีจ้ะ ให้คุณลัมโบ้เอาไปส่งก็ย้อนไปย้อนมานะ ภูมิใจมากกับสตรอเบอรี่จ้ะ ปลูกกันเห็นเห็นขุดดินหินปนทรายให้เห็นเห็นจ้ะ อากาศมืดสีก็จะไม่แจ่มสักเท่าไหร่จ้ะ ว้าว อันนี้ ขอขอจ้ะ ถือกล้องมือหนึ่งนะเด็ดมือหนึ่งจ้ะถ้าตั้งกล้องก็คงจะใช้กรรไกรได้แต่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าหอมเคยอยู่ไร่สตรอเบอรี่มาจ้ะ เด็ดยังไงให้ต้นไม่ช้ำนะคะแค่เอานิ้วจิกลงไปตรงโคนเขาก็หลุดเพลาะ นี่นะคะแบบนี้นะ แป๊บเนี่ยค่ะมันกรอบมันสดจ้ะ เพราะว่าปีที่แล้วมีคนตำหนิว่าทำไมไม่ใช้กรรไกรตัดเหมือน เอ่อที่เขาไปเก็บในสวน ลูกนี้ก็ขอเหมือนกันจ้ะกว่าจะเดินทางไปบ้านแม่ย่าก็คงจะสุกขึ้นนะคะ อันนี้เปรี้ยวๆแบบนี้หอมก็จะทานเองจ้ะ โอ้ย มันสุดยอด <laughs> สุดยอดสุดติ่งกระดิ่ง แมวอีกแล้วว้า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 ว สวนเราเองจ้ะเด็ดเลยจ้ะ ไม่แดงนะแต่จิ๊ดจัด <laughs> ว้าว จ้ะก็เหลือบ้างนะพี่น้องโอ้โห นู่นค่ะ เรายังไปไม่ถึงนะ หนดแดงๆวางพาดฟางเทเลอเทเล่อุ้ยนี่ใหญ่มากเลย อันนี้ซ่อนตัวอยู่ยังไงเนี่ย นี่เอาไหม หยิบแล้วดึงเลย <laughs> จำเป็นต้องเก็บนะพี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยมันยังไม่หวานฉ่ำ อย่างที่บอกอะเนาะ เพราะว่าเราจะไปหาแม่ย่า มาดูแปลงใหญ่จ้ะ แปลงใหญ่จะเป็นก้นงามๆแบบนี้นะคะ โอ้ยลมดีลมดีลิ้นไม่เยอะจ้ะ อันที่เป็นรูปหัวใจเมื่อวานนะพี่น้องดูค่ะโอ้โหหัวใจหัวใจ โอ้หัวใจ โอ้ยพี่น้องจ๋าดูค่ะ สีชมพูองตรงเลยจ้ะรูปหัวใจด้วยนะคะพันนี้นะ หอมจะไม่เด็ดนะคะลูกนี้ก็เอาไว้เยอะค่ะเผื่อกลับมาจากบ้านย่าเมารถเมาราจะได้มาเด็ด แก้ ขึ้นเหียนอาเจียนจ้ะ เรายังมีลูกให้เด็ดอยู่นะคะยังไปไม่ถึงค่ะยังไปไม่ถึง อ่านักสำรวจครับคุณคุณครับ <laughs> วนครับ หนูเข้ามาหาแม่ไม่ได้เลย อันนี้ก็เก็บเลยจ้ะ โอ้ จ้ะยังไงเราก็มีลุ้นเยอะเลยพี่น้อง <laughs> มาแบบว่ากำลังเหิมเหิม <laughs> เหิมเหิมใครรู้จักบ้างจ้าเหิมเหิมนี่เห็นไหมคะ เนี่ยกลับมาจากบ้านย่านี่ สีจะส้มกว่านี้นะคะ ลูกชายก็นั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้นะคะ นู่นตะกร้าของเราเอาวางไว้ไกลเลยจ้า ให้ผลไม้เราสุก เยอะๆนะคะได้พอตั้งกล้องเก็บนะพี่น้องค่ะตอนนี้มันก็คือตรงนู้นลูกตรงนี้ลูกจ้ะ ตั้งกล้องก็ไม่พอตั้งกล้องนะ เดี๋ยวจัดให้ ตามใจ เอฟ ซี ทุกท่านเลยจ้ะ เนี่ยแบบเนี้ยค่ะโห ใครจองไว้คะเนี่ยลูกหัวใจสีชมพูเนี่ยนะ <laughs> ป๊าดทิโทนี่ ดูค่ะดูค่ะนี่ เรายังมีลุ้นเยอะค่ะอันนี้เพิ่งเป็นวันแรกนะคะ เก็บสตรอเบอรี่ในสวนพอเพียงของเราวันแรกแห่งปีหกเจ็ดจ้า โอ้ยภูมิใจภูมิใจอ่ะเดี๋ยวไปดูแปลงใหญ่มีแดงๆอยู่ด้วย เนี่ยจ้ะ แปลงใหญ่นะคะ เป็นลูกลูกก้นเหลี่ยมนะคะแปลงใหญ่ เนี่ยนี่ดูดูดูค่ะมาเต็มเลยน้องโอ้ย สุดยอดหันกลับไปดูอีกทีหนึ่ง <laughs> ต้องเอี้ยวตัวนะคะ ก็จะเดินลำบากนิดนึงค่ะ เพราะว่า ต้นเขาเริ่มชิดกันจ้ะลูกเขาเริ่มดกนะคะ ถ้าเหยียบลูกนึงก็กลายเป็นเน่าเป็นลามันจะได้กลิ่น นะคะเรื่องของทากมดแมลงต่างๆจ้ะ ตอนนี้ก็ ยังสะอาดบริสุทธิ์อยู่ <laughs> ยังไม่มี อะไรมาขโมยจิกขโมยกินจ้ะ เอาหน่อยนะนี่สีส้มจ้ะ นะ นู่นค่ะก็ยังมีสีส้ม แปลงใหญ่นะแปลงใหญ่จ้ะแปลงใหญ่จะสุกช้าลูกมาอดปวดเอ็ดเป็ดแหละพี่น้องไม่ต้องห่วงจ้ะ อ่า ลูกชายอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะนี่ล้อมรั้วแบบเบาบางเลยค่ะ <laughs> ชั้นเดียว โอ้ยลมมันเย็น ว่าจะออกจากแปลงแล้วนะพี่น้องยังมองเห็นอยู่ตรงนี้มันดูว่ามันแดงหรือเปล่าแหวกค่ะแหวกอือหือได้อยู่จ้ะ ว้าวได้ได้ พี่น้องจ๋าหอมจะเดินออกจากแปลงแล้วนะคะฝากหัวใจสีชมพูไว้ให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะคะเดี๋ยวเราออกไปชิมด้านนอกกันจ้ะสีชมพูเยอะเลยนะคะ ดูค่ะ แดดแจ่มมากแดดแจ่มมากค่ะ เก็บไปคุยไปนะพี่น้องนะเพราะว่าผลไม้ของเราไม่เยอะค่ะ <laughs> เป็นการฆ่าเวลาจ้ะ <laughs> ถ้าเยอะๆหน่อยโอ้ยจะตั้งหน้าตั้งตาเก็บเหมือนเหมือนทุกๆปีเลยค่ะ อากาศมันมืดจ้ะพี่น้องหอมว่าจะ ทำภาพหน้าปกสักหน่อยภาพ อากาศมืดพี่น้องโอ้โห ดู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 สตรอเบอรี่ของเรา จ้ะพี่น้องจ้ะสตรอเบอรี่ของเราวันนี้หอมเก็บอ่าสี่สายพันธุ์นะคะ ก็จะมีพันธุ์ลูกเล็กๆเหมือนมะเหมี่ยวนะคะแล้วก็เป็นสีเข้มๆลูกเล็กหัวใจนะคะหัวใจสีชมพูค่ะ ตามด้วยลูกใหญ่แล้วก็ออกเป็นสีมะเหมี่ยวแล้วก็เป็นพันธุ์ก้นเหลี่ยมๆด้วยนะคะเป็น สตรอเบอรี่พันธุ์พื้นเมืองของประเทศสวีเดนนะคะรสชาติก็จะจัดจ้านหน่อยค่ะ ค่ะหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะน้ำซับเยอะเลยเดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันจ้ะ มาจ้าพี่น้องจ๋ามาชิมสตรอเบอรี่กัน อ่ะลูกนี้เลยนะคะอ่ะลูกนี้จะเป็นแบบก้นเหลี่ยมนะ โอ้โหหวานหอมจ้ะ อืม จ้ะพันธุ์นี้จะเป็นรูปหัวใจเล็กๆแล้วก็ จะเป็นสีมะเหมี่ยวนะ อืม อร่อยมาก จะถึงแม่ย่าไหม จ้ะลูกนี้เป็นรูปหัวใจสีชมพูนะคะลูก พันธุ์เนี้ยจะรสชาติจะจัดจ้านมากค่ะ วิตามินซีอย่างดีเลยพี่น้องอ่าเพื่อพี่เพื่อน้องเลยนะ อือหือ หืออร่อย จ้ะทีนี้เรามาชิมก้นเหลี่ยมนะคะก้นเหลี่ยมแบบนี้ก็จะมีรสชาติหอม ละลายในปาก ในส่วนนี้เดี๋ยวเราเอาไปชิมที่บ้านแม่ย่ากันนะคะ ตามไปดูนะคะว่าแม่ย่าจะทานสตรอเบอรี่แล้วท่านจะมีความรู้สึกยังไงหรือว่าท่านจะบอกว่าอร่อยไหมนะคะ แต่ว่าคลิปนี้หอมจะตัดเอาไว้แค่นี้ก่อน ถ้าคลิปมันยาวเดี๋ยวก็จะมีปัญหาในการส่งอีกอะค่ะ หอมก็เลยจะตัดคลิปในการเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็ชิมสตรอเบอรี่ให้กับพี่น้องชมไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ คลิปถัดไปนะคะ ตามไปที่บ้านแม่ย่านะคะ ก็พาท่านไปช้อปปิ้งเหมือนเดิมค่ะ ไปไหนบ้างนั้นค่ะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ ช่วยติดตามชมคลิปติดตามชมโฆษณาให้บ้างนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ